ไม่รู้ว่าแพ้เปล่า โอ้แม่ง ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม ล็อก Mega Man 11นั่นแหละ Rockman 11 นั่นแหละ นะ ต่อ part ที่แล้วเลย โหลดไปโหแม่ง ตัวอะไรเดียว ตัวอะไรที่มันน่าจะแพ้หินบ้างวะ Fuse Man ฟิลเหรอ แพ้หินเหรอ ไม่น่าใช่ Thunder นี่เกี่ยวกับไฟฟ้าแน่นอน Impact อันนี้เกี่ยวกับการกระแทกหรือเปล่าวะ Brown Man ครับ มนุษย์เด้งอะไรสักอย่าง Blast Man อันนี้ไฟชัวร์ ตัวไหนมันจะแพ้หินบ้างวะ ทัสแมนนะ อะไรวะ มนุษย์อะไรเนี่ย มนุษย์ประคบเพลิงเหรอ แล้วไอ้ตัวนี้อะ Blast Man อ๋อ ระเบิดกับคบเพลิง ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจ ตัวที่หินน่าจะชนะได้เหรอ นี่แหละมั้ง มันเกี่ยวไฟฟ้านี่ ไฟฟ้าไม่น่าเข้าถึงหินได้ ชัดเจน ชัวร์ป้าบ โอ้โห ทำไมตัวเหลือตัวเดียวเนี่ย ไปยอมตายก่อน เดี๋ยววอร์มนะ เอ้า เอาไอ้เหลืองๆนี่เหยียบไม่ได้ด้วย เอ๊ะ ค้างคาวกินกล้วย เอ้ยโช ยิง โอ้โห นัดเดียวตายชาร์จทำไม โอ้โห แค่นี้ไม่โดนไม่ผ่าน ยิง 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 แม่นมาก จึ๊บ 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 เดี๋ยวนะ เราต้องไปตาม นี่ปะ ยิงทิ้งไม่ได้ด้วย เราต้องไปตามมันอย่างเดียว โอเค ลุย ลุย จ้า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  โดด ผมจะโดดไต่กำแพงตัวทีลืม รู้ว่าเราแมนเอ็ก เอ้ย โอ้โห เฉียดหน้าไปนิดเดียว โอ้ย ชาติ ไปแล้ว โดดไม่ถึง โอ้ย โอ้ย เอาแป้ง เอ้า เอ้า มั่วแล้วกู เอา <laughs> งงงเมื่อกี้ เอ้ย อะไรเนี่ย ไม่เด้ แล้วแม่งมีอยู่ตัวเดียวด้วย ถูกเลยใช่ไหมเนี่ย ยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย เกะกะ เจอ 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 ใจเย็นนะพวก ฮึบ ฮึบ จอยผมมันแบบดีด <laughs> ดีดแต่มันเด้งหน้ากลับมาทางเนี้ย เนี่ย จอยไม่ดีจริงๆ ไม่ได้โทษจอยนะ อะไรวะเนี่ย โอเค ไปไงวะ เก็บก่อน เดี๋ยวต้องไปไงเนี่ย 1 2 3เอ้า 1 2 3โดด เดี๋ยว ยังไงวะ ยิง เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวไปไม่ถูก โอเคครับรอบแรกถือเป็นการสำรวจแมป เนี่ยโคตรงงเลย คืออะไรวะ หรือว่าต้องเรียกร้านมาอย่างนี้ กระโดด ไป ใช่ปะ แล้วโดดอย่างนี้อ๋อ อ่ะถ้าไม่มีรัดแล้วก็ผ่านไม่ได้ดิ 1 2 3คิดมากทำไม เมื่อกี้ checkpoint ใช่ไหมเนี่ย โดดใจยิงโอ้ยอาจจะโดน เอ้ยเอ้า โดนเฉียดไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวงง ชึบสไลด์มาสไลด์โตะ สไลด์โตะโอเค โอ้ยอะไรเต็มไปหมดข้างหน้า เอ้ยเชยเชยยา ตุ่ม โอเค เฮ้ยโอ้โหแม่งโดนหลอก เฮ้ยตลกละ เดี๋ยวนะยิง ไปไงวะ เดี๋ยว ฮึบไม่โดดไม่ถึง ถือว่าโอ้โหโดดข้ามได้ก็ไม่บอก โอ้โห เจ็ดเค ต้องสไลด์ สัตว์จะไปไงวะ เมื่อกี้แค่วอร์มแบบรอบแรกมันก็อย่างนี้แหละ Rockman เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ชินนะ เมื่อกี้ตัวน้อยด้วยไง รอบนี้ต้องจริงแล้ว ไม่มีใครมาถึงแล้วเล่นรอบเดียวผ่านเรา Rockman เป็นไปไม่ได้ ชึบชึบ ดูโปรขึ้นเยอะ แต่ไอตรงนี้ดิยังไงวะ คืออะไร อ๋อเมื่อกี้มีจังหวะอยู่ โอเค อ๋อ ต้องมองจังหวะนั้นให้ออก นี่อะไร ไม่อยากเจอ boss รองเลยใช่ไหม boss รอง เกมนี้แม่ง boss รองเก่งกว่า boss ใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยายเข้ ไอ้สัตว์ไอ้พึ่ง เกมนี้แม่ง boss รองเก่งกว่า boss ใหญ่จริง อะไรวะเฮ้ย What Double speed ยิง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  ยิงยิงยิงแตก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 ดิ โอ้เฮ้ยแม่ง boss รองแม่งเก่งจัด ไอ้ลูกนี้ไม่ชาร์จยิงไม่ได้ด้วย แม่งเอ้ยหลบช้า ยิง ยิง ยิงแตกดิเฮ้ย แตกดิ ต้องยิงเข้าแม่นใช่ไหม โอ้ยเกือบแล้วไง ตาแบ๊วใช่ไหมมึง โอ้ ไงกระจอยดีวะเนี่ย ไม่ทางนี้ โดดเข้าไปหรือชาร์จเก็บโอเค เดี๋ยวนะจ๊ะ เออชึบ หมอบได้ไหมอะ โอ้โหหมอบไม่ได้แล้วมีนี่การไว้ทำไมวะ เอ้ยไม่ตาย โอ้ย อะไรเหลืองๆโดดเข้าไป โอ้ย mechanic เยอะจังวะ เดี๋ยวนะ เราโดดชนไอ้นั่นไม่ได้ใช่ไหม เดินตามไป โอ้โหไอ้เชี่ยเกะกะไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ย อีเหี้ยเกะกะ จะมาแพ้ไอ้ค้างคาวกินกล้วยนี่แหละ อย่าคิดมากแก โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยติด จะโดดถึงได้ไงวะ 1 2 3โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย รีบไปหน่อย โอ้แล้วมันเกิดใหม่ด้วยนะไอ้เชี่ยจังไรสัตว์ 1 2 3 4อ่ะขึ้นมาตรงนี้ก่อน โดดโดด2 3 4โดดโดด โอเค อีกพวกลูกกระจอก แม่งเอ้ยตัวนี้ไม่ชาร์จยิงไม่ได้ พลังมา อะไรวะนั่น อะไรวะให้ยานะเจ๊ะ นี่ไง โอ้โหกวนตีนสัตว์นี่ไง แหม ความจริงเราไม่ต้องสู้มันก็ได้นะแต่อยากรู้เฉยๆว่าสู้ได้อะไร โอ้ย โอ้แม่ง แต่ละอย่าง เอาใช้พลังจะหมดแล้วนี่หว่า หลบหลบงี้โดดขึ้นไป โหยัดแค่ ใครสร้างด่านวะ มึงจะบ้าเหรอ เฮ้ยถังอี ใครแม่งสร้างด่านยากขนาดนี้ โดดเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ไปแบบธรรมดาเนี่ย เก็บถังอี ต้องยอมตายเพื่อถังอี โอ้ เหนื่อยใจจะหลบได้วะ โอ้ยถึงสักทีโอ้โห เปิดโหมดเซียนในการเล่นเกม ไหนลองดิ มันแพ้ใช่เหรอวะเดาเอานะว่ามันแพ้หรือเปล่า
Electrons. Assault and battery. Power up.
แพ้ปะวะ โอ้ย แพ้ปะ ไม่รู้ว่าแพ้เปล่า โอ้แม่ง เชี่ยเอ้ย เร็วเกินอ่ะเดี๋ยวนะ
I recognize that voltage.
แพ้มันจะเป็นยังไงวะเกมนี้มันจะก็ลดนะเลือดอ่ะ โอ้เดี๋ยว เหมือนจะไม่แพ้ ให้เรามีถังอีอยู่ ไม่เอาละเปลี่ยนปืนเดิม โอเค โหแม่ง ยากนะเนี่ย เฮียทำอะไรวะ เฮียแค่ มึงจะบ้า มึงเก่งไปแล้ว ใครจะไปหลบมึงได้ เกินไป โอ้ยเฮีย ใช้ถังอีดีกว่า มาไม่อยากเล่นใหม่ <laughs> มึงต้องผ่านดิวะ ไอ้เฮียมึงบ้าเปล่าเก่งเกินไปแล้วไอ้สัตว์ใครไปหลบมึงได้เฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย ยุ่งโกโก้ เอ้ยเฮียกดผิด เฮ้ยเฮียมันไม่สไลด์หลบไม่ได้วะ เกินไป ใครจะไปเก่งสู้มึงได้นี่มึงเก่งไปเปล่า เฮ้ย สองส่งมายิง โอ้โห นี่เรามาตัวผิดเปล่าวะทำไมใช้หินแล้วมันไม่แพ้วะ โอเคครับ มันจะผ่านไปได้แต่ละ part โคตรเหนื่อย นี่เราใช้ความหลักความน่าจะเป็นว่าจะแพ้ล้วนๆ ไปดูของคนอื่นมันไม่สนุกไงเราต้องลองด้วยตัวเองว่าอะไรแพ้อะไร ไฟฟ้านี่ต้องไปชนะกดแน่นอนเพราะมันเป็นน้ำ มั่วนะครับ <laughs> ไหนเทสดิ โอ้โหไม่เท่ว่ะโดดปล่อยได้ด้วย เอ้า L upward โอ้ไม่ยิงขึ้นบนได้ด้วย โอ้เจ๋งจัด โอเค ออก ผ่าน2ตัวแล้วโอ้ยเจ๊เคเหนื่อยชาด
Ah, Mega Man!
Okay, Mega, what'll it be?
ทำไมอันนี้เป็นเทาๆวะอ๋อ ซื้อไปแล้ว
Looks like you can't carry.
ทำไมกูไม่ เห็นได้เลยวะ
Looks like you can't carry any more of these. Are you sure?
ซื้อทาง E ไหม เออ
Ta-da! All ready!
เพื่อความชัวร์
Good luck out there, Mega.
อัพเหรอ
Are you sure? Ta-da! All ready. Are you sure?
เอาไปอีกเอาไปอีก
Ta-da! All ready!
อ๋อมันเหมือนเรา
Good luck out there, Mega.
ไปซื้อใหม่
Are you sure?
super guard คืออะไรวะ <coughs> ไม่รู้ว่าไอที่มัน
All ready!
ซื้อครั้งเดียวก็
Good luck out there, Mega.
ซื้อไปเลยก็ได้มั้ง Mastery Refill Energy or Weapon Grade อ๋อผมไม่แพงไม่เอา
Yo, Mega! Can I interest you in some parts?
อันนี้ Automatic Recharge Weapon อัน นี้จำเป็นจำได้เลย
Sure this is what you want, buddy?
เฉลี่ยในการ
And there you have it! Part complete!
ใส่ดีครับ รออะไร มันสมมติเราเก็บพวกเพิ่ม MP อะไรพวกนี้มันจะกระจายให้ทุกอาวุธ อะไรอะ auto charge chip ก็ดี นะ
Sure this is what you want, buddy?
ไม่ต้องชาร์จเอง เสียเวลา
And there you have it.
ใส่ดีครับ
Part complete.
อันเนี้ย Butter Plus Mega Fast Output Make Shot a Big Little Maker ใหญ่กว่าเดิมเหรอ Speed Gear Booster Allow your move speed เพิ่ม speed ใช่ปะไม่ใช่ดิ Move at normal speed while speed gear อ๋อทำให้คุณวิ่ง speed ปกติใน ระหว่างนี้ที่ใช้ speed gear ก็ดีนะ
Sure this is what you want, buddy?
ซื้อเลย
And there you have it.
ใส่ดีครับรออะไร
Part complete.
มันใส่ได้กี่อันวะ มันดูตรงไหนว่าเราใส่ไปกี่อันละ
Hey now, don't get greedy. You can't carry any more of those.
Shock Absorb Recoil เรียกใช้อะไรสักอย่างว่า High Power Mega Shot หมายถึงชาร์จยิงเร็วอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ของเยอะเนี่ย ของเล่นเยอะ นี่อะไรวะ Buddy Call Plus อะไร E E E วะ โอ้โห Weapon Tank Can Host อ๋อ เพิ่มจำนวน Energy Tank ของเรา ถัง <laughs> กระเป๋าถัง E นั่นเอง
Okay, Mega, what'll it be?
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว โอเค Save Let's go เอาไงดีพอก่อนแล้วกัน มันเดี๋ยว part มันยาวเกิน โอเคนะครับ ไว้เจอกันใน part หน้า ก็เดี๋ยวโม่ตัวต่อไป ไว้เจอกัน ออก ออกดิครับ <laughs> กดอะไรออก กดอะไรออก ยิงเนาะ start select ทำไมกดไม่ออกวะ งง What ทำไมอ่ะ อ๋อ มันต้อง return to scene โถ save ไปแล้วไม่ต้อง save ละ โอเค ไว้เจอกัน